วันนี้ไปเที่ยวไหนกันดีจ้าไม่พ้นไปถ่ายรูปคาเฟ่อีกแล้วจ้าไปถ่ายรูปเล่นๆสักสิบรูปคาเฟ่นี้อยู่ใกล้เราเพียงสองกิโลเองลูกค้าอยากไม่มีแม่ค้าหนีเที่ยวซะเลยจ้ากว่าจะได้ออกมาก็เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะแต่บรรยากาศดีมากทางมาร้านนี้ก็ไม่ยากนะคะเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์นะขี่รถมาจากค่ายไม่เกินหกนาทีถึงเลยร้านนี้ชื่อว่า
ไม่ อยาก คา ลุก จ้า มาก
Two Time Cafe and Bar เกตง่ายๆอยู่ติดกับร้าน
สัง
Good View เลยเดี๋ยวพาเข้าไปดูภายในร้านกันมาในร้านนะคะก็มีโซนให้นั่งเยอะเลยค่ะราคาเครื่องดื่มที่นี่นะคะก็เริ่มต้นที่แก้วละห้าสิบห้าบาททั้งกาแฟสดแล้วก็มัทฉะในส่วนของอาหารก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะร้านนี้เขายังใช้กาแฟของร้านเฮียด้วยนะและตอนกลางคืนน่ะยังนั่งชิลๆได้ด้วยสั่งอาหารและเครื่องดื่มเสร็จนะคะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะวิวข้างนอกนะคะก็จะติดแม่น้ำบางปะกงเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงแล้วนะคะพระอาทิตย์กำลังตกเราว่าช่วงเวลาตอนนี้กำลังถ่ายรูปสวยเลยรออาหารไม่นานอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะเราสั่งเป็นพิซซ่าแล้วก็สเต็กปลาแซลมอนราคาของอาหารที่นี่ไม่แพงเลยนะคะเขาก็ยังมีน้องเต่าให้เราเล่นอีกด้วยกินอิ่มแล้วก็ได้เวลาถ่ายรูปกันจ้ากล้องของเราก็คือทำหน้าที่ได้ดีมากๆเป็นตากล้องที่รู้มุมของเรามากที่สุดรูปที่ถ่ายได้ออกมาก็คือถูกใจมากๆได้รูปสวยๆก็กลับบ้านกันได้จ้าความสุขของผู้หญิงไม่ต้องการอะไรมากเลยแค่ได้ไปถ่ายรูปสวยๆที่คาเฟ่แค่นี้ก็โคตรมีความสุขแล้วที่ถ่ายคลิปวันนี้นะคะเราก็ใช้น้องตัวนี้นะใช้มาสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มใช้เป็นแล้วนะวันนี้เราก็คือไม่ได้ชาร์จแบตมานะถ่ายวิดีโอแบตหมดไปเลยน้องตัวนี้ก็คือถ่ายวิดีโอได้ถูกใจมากเวลาเราไปเที่ยวไหนนะคะเราก็จะใช้กล้องตัวนี้ไว้ถ่ายวิดีโอถ่ายวิวสวยๆที่ได้ก็คือคมชัดมากๆเลยนะคะจบคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ป่ะ เข้า ค่ะ มี ชะ ค่ะ สั่ง ค่ะ ตอน ค่ะ และ พอ ช่าง เป็น เนี่ย ขอ แค่ วิดีโอ ใช้ นะคะ ค่ะ มาก ภาพ